พรรคการเมืองต้องซื่อสัตย์นักการเมืองต้องทำงานด้วยความจริงใจต่อประชาชนไม่ใช่หาเสียงทีนึงก็เพื่อประชาชนแต่พอเป็นรัฐบาลแล้วพี่น้องช่วยตอบหน่อยมีประชาชนบ้างไหมคะมันต้องเปลี่ยนการเมืองไทยสร้างไทยจึงให้คำมั่นสัญญากับประชาชนว่าเรามุ่งทำการเมืองสุจริตค่ะดิฉันทั้งชีวิตทำการเมืองมาสามสิบกว่าปีไม่เคยมีประวัติด่างพร้อยเรื่องการทุจริตเลยทุกความรับผิดชอบที่ดิฉันทำดิฉันทำให้สำเร็จทั้งหมดยากแสนยากสามสิบบาทรักษาทุกโรคมีคนดูถูกดูแคลนว่าไม่มีทางหรอกไม่ถึงปีเรานำร่องสี่จังหวัดได้เลยครบหนึ่งปีเปิดทั้งประเทศค่ะดิฉันตั้งใจทำงานตอนรับผิดชอบจราจรก็ทำโครงการแผนแม่บททางด่วนแผนแม่บทรถไฟฟ้าที่ใช้กันมาถึงทุกวันนี้แหละค่ะสิบสายเกิดจากสุดารัตน์ในวันนั้นเมื่อปีสามเก้าวันนี้ดิฉันต้องบอกว่าไทยสร้างไทยมุ่งทำการเมืองสุจริตค่ะยึดมั่นว่าคำพูดที่พูดกับประชาชนคือสัญญาประชาคมตระบัดสัตย์ไม่ได้ค่ะการซื้อสิทธิ์ขายเสียงบอกตรงๆคนที่เอาเงินมาซื้อเสียงนั้นนักการเมืองพวกนี้คือนักการเมืองที่โกงมาโกงภาษีทุกท่านเอามาแจกมันคือเงินเรารับไปสิก็เงินเราที่โกงไปอ่ะแจกเราร้อยหนึ่งสองร้อยห้าร้อยไปโกงเราเป็นพันเป็นหมื่นล้านรับสิคะจะรออะไรล่ะแต่ตอนกาอย่ากาให้คนเหล่านี้เป็นอันขาดเขาใช้ความดีของคนไทยคนเราซื่อสัตย์ไงรับเขามาแล้วก็ต้องไปกาคือการฆ่าตัวเองนะคะนอกจากใช้ความดีของประชาชนแล้วเขาใช้การข่มขู่ไกลๆเอาอสม ที่พี่น้องรักเอากำนันผู้ใหญ่บ้านที่พี่น้องรักมาเป็นคนแจกเงินคนเหล่านี้ก็จะบอกว่าคะแนนไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวฉันตายนะพี่น้องก็ต้องคิดเอาว่าระหว่างพี่น้องรักตัวเองกับรักเขาน่ะรักใครมากกว่ากันถ้าเขาจะตายเป็นเรื่องของเขาเพราะเขาทำเองตอนนี้เป็นไงงูเห่าพ่านสภาเลยยัวเยียไปหมดเลยเพราะมันไม่สุจริตไงดังนั้นอยากจะกราบอ้อนวอนพี่น้องค่ะรับมาแล้วไม่ต้องกาให้ค่ะกาคนที่คิดว่าดีเราต้องเริ่มจากตัวเราเองช่วยกันสร้างการเมืองสุจริตด้วยมือของเราเองเลือกคนดีเข้าไปทำงานในสภาเงินที่แจกมาคือเงินของพี่น้องทุกบาททุกสตางค์รับเลยแต่อย่ากาเขาโกงแล้วโกงอีกโกงอยู่และโกงต่อไม่ไหวนะคะ